เริ่มต้นด้วยแบบ ของสมาชิกคนหนึ่งคือแฮกแคช
ครับครับ
เริ่ม
อ่า
ครับ
ต้นด้วยคือแบบบั้งอ่ะบั้งเขาใหญ่
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งที่พี่เขาต้องออกไปอ่ะอืมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงแล้วเราเราต้องทำอะไรต่อ
อืม
ตอนก็ fail นะตอนก็ fail ผมแม่งเหลือสองสองคนนะพี่มันกระทันหันมากเพราะว่า
มันมันกระทันหันกระทันหันพี่กระทัน
เออ
อยู่ดีแคทก็
หัน
มารวมอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะอะไรเงี้ยก็คุยกับไทยบอกทำต่อดิอย่าทำต่ออะไรเงี้ยก็คืออย่าทำต่อ
อืม อืม อืม
คือทุกวันนี้ตั้งแต่ตอนแยกเหลือสามคนนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมอยู่เพราะไทยเลยนะ
ครับ โอ
เพราะเรารู้สึก้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะไปทำอะไรต่อวะ
อ่
อืมอืมอื
แบบ
า
ม
อย่างน้อยอยู่เนี้ยมันยังมีงงมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยใ
ใช่
อ่า
ห้แบบให้คนได้เห็นแฟนคลับได้ตามอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อืมก็เลยแบบเออก็ทำต่อแล้วกันแต่ก็ตอนนั้นก็ต้องบู๊กันเยอะนะเพราะว่าแบบโอ้โหคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเมื่อก่อนทำสตูบ้านพี่แฮก
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยพี่สองคน
ครับ
เราก็ต้องไปแบบไปที่อื่นไปที่เราไม่เคยไปอะไรเงี้ยต้องไปหาตอนแรกก็ไปหานดนะเกสโนวา
ครับ เออเออ อ่า
ก็ไปคุยโนตโนตก็ช่วยทำอะไรเงี้ยตอนแบบไปอ่ะนอต
ไปขอเพลงเขาคนนู้นคนนี้อะไร
อ๋อ
เอออย่างเงี้ย
ให้เขียนให้หน่อย
วงนอสวงนอสโอเค
ไปกับวงนอตตอนนั้นก็ไปสตูบ้าน
อืม
แชมป์นอตก็ไปทำคือเราแบบหาทุกวิธีทางอะพี่เพื่อให้วงมันต่อได้อะไรเงี้ยก็ไปให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยอะไรเงี้ยครับอืม
เออ เออ
ใช่ก็
แม่งโคตรลุยเลยว่ะ
ใช่
เออ
อืม
ก็ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเนี่ยแหละเรื่องที่เราพาดหัวเนี่ยแหละมันมันถึงต้องถามเรื่องนี้นะว่า
นั่นแหละ ครับ
อ่า
ถ้าเป็นตัวผมเองนะถ้าผมเกิดเหตุการณ์แบบน้องๆอ่ะผมบอก
ครับ
ครับ
ได้เลยว่าผมถอยเลยนะ ผมล้มกระดานผมถอย
เพราะว่าเหมือนกับว่าบั้งใหญ่ไปแล้ว
ครับ
บางใหญ่ไปหัวเรือไปอ่ะ
เออ
แล้วก็มีมีความมีความรู้สึกว่ามันลิบหลี่
เอาไงต่อ อืม
ถ้าเป็นผมอะผมถอยแต่เนี่ยน้องเขาไม่ถอย
ครับ
กำลังใจอะไรอะพี่
ด้วยความเป็นเพื่อนกันละหนึ่ง
เราด้วยความเพื่อนนะ
ใช่ใช่เพื่อนหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อได้เพราะ
เออ
อืม
รู้สึกมันไปต่อได้คือแบบถ้าผมผมแค่รู้สึกว่าวงดนตรีอ่ะ ถ้านักร้องยังอยู่อ่ะทุกอย่างจบ
อืม
ยังอยู่ วงดนตรีอ่ะถ้านักร้องไม่อยู่อ่ะจบ ไม่ไม่ไปต่อไม่ได้สำหรับผมนะ
อ่า อ่
อืมอืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
า
สำหรับกูด้วยเนี่ย
<laughs>
เออ
เออแม่งสัจธรรมว่ะ
มัน
เออ
เออ
เป็นเรื่องจริง
ลองดู
เรื่องจริง
มึงลองไม่มีนักร้องดูสิ
เรื่องจริง
เอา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 
มันเป็นเรื่องจริงเรื่องจริง
นั่นแหละนั่นแหละ
เออเรื่องจริง
ครับเรื่องจริง
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเรายังยังยังบู๊ต่อเนี้ย
เออ
เพื่อนเพื่อนก็ยังอยู่แล้วก็แบบหนึ่งคือเราไม่ได้ตัวคนเดียวผมมองอย่างเงี้ยเราแบบเรามีทีมงาน
ครับ
มี backstage มี sound en มี
นี่
ครับ
รถตู้มีอะไรเงี้ยคือถ้าเราแบบคนนึงออกไปเขาก็
นะฮะ
ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยประมาณ
อืม
ได้ครับ
นั้น
แต่เราอาจจะเหนื่อยมากขึ้นหน่อย
ในตอนนั้น ใช่แต่เราเหนื่อยมากขึ้นแต่ก็โอเคอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า แต่ว่าเป็นการเลือกเหนื่อยที่
ประมาณนั้น
คุ้มอ่ะพี่เออคุ้ม
เลือกได้ถูกมากแล้วก็เหนื่อยได้จริงๆด้วยฮะ
จริงจริงมาก
ครับ
เหนื่อยแบบน่าจะสาหัสมากเลยนะ
อืมวิ่งขอสปอนเซอร์พี่ตอนทำพงทำเพลงผมวิ่งขอตังค์
อืมอืม
คนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยก็แบบจริงๆแบบเหมือนเราก็
เออ
เห็นนะว่าแบบใครช่วยเราในวันที่แบบเราแบบ
อืม
อืม
ไม่มีค่ายไม่มีใครอะไรเงี้ยก็ก็
ครับ
เออ
รู้สึกว่าเราได้เจอแบบเพื่อนจริงๆมิตรแท้
มิตรแท้อ่ามิตรแท้ได้เจอมิตร
ณเวลานั้นแล้วก็มันก็แบบมันก็มีแฟนเพลงที่ยังหลงเหลืออยู่ที่แบบตามเราอะไรเงี้ย
เออ เออ
ครับ
ก็เขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกำลังใจเหมือนกัน
ต้องขอบคุณแฟนเพลงกลุ่มนั้นด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะครับที่ยัง
ขอบคุณนะครับ
รัก เอส ดี เอฟ อยู่แล้วก็
อืม
ใช่
เป็นกำลังใจให้ เอส ดี เอฟ นะครับ ขอบคุณแทนน้องๆด้วย
คือวงดนตรีอ่ะ จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคนฟังเอาง่าย
ถูก
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ๆมันคือสัจธรรมเลยพี่จริงๆบางที
เออ
เยี่ยม
เราก็ไม่รู้ทำถ้าไม่มีแฟนเพลงเราก็ไม่รู้ทำเพลงให้ใครฟังเอาง่ายๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับ
อืม
วงดนตรีอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแฟนเพลงและไม่มีนักร้อง
ร้อง
ใช่ครับ
จะทำจะทำ จะให้พี่ปิ๊ดไปร้องเพลงขอเธออย่า โอเคที
แชมป์ถึงหน่อย
ไทย
ไทยไทยแล้วกันไทยเจิมไทยเจิมมา ผมมันตีไม่มีนักร้องมันจะเป็นใครฟังวะเออใช่ไหม
เออ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่เรามองเห็นรู้สึก เอ่อแชมป์หรือเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้ไม่แพ้ง่ายๆอ่ะ
เออ
ด้วยอาจจะเป็นเพราะด้วยวัยด้วยนะด้วยเพลงที่เราทำเนื้อหาของมันหรือว่าความเป็นนักสู้กันตั้งแต่แรกเริ่ม
ครับ
อืม
แค่ทำเพลงเพื่อจะไปประกวดพวกมึงก็ใช้ได้ละเออมีความเป็นแบบ
อืม
กัดไม่ปล่อยอ่าเขาเรียกกัดไม่
ครับ
เออ
ปล่อยพวกนี้ก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับเรื่องนี้เรื่อง